สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์นะครับแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์ร้านส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กนั่นเองนะครับมาดูครับวันนี้จะมาตำอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับตำอะไรอยู่ครับ
ครับตำปูม้ากุ้งยอครับ
ตำปูมากุ้งยอนะครับ มาดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นตำแบบปลาร้านะครับตำเกาเหลานะครับจะไม่ใส่เส้น ใส่มะเขือเทศถั่วฝักยาวลงไปนะครับ ตามด้วยมะนาว ต่อไปเราก็จะใส่ปูม้านะครับนำปูม้ามาทุบกล้ามให้ก่อน ดูปูม้าเป็นปูม้าไข่ด้วยนะครับ น่าทานมากเลย ใส่ปูม้าให้3ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นกุ้งสดครับ จากนั้นก็ใส่หมูยอ ใส่หมูยอแล้วก็โคเลโคเล อันนี้เผ็ดปกติใช่ไหมครับ
ปกติ
เผ็ดปกตินะครับนี่ลูกค้าดูครับ ปลาร้าฉ่ำๆเลยครับตอนนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งทานที่ร้านนะครับ ลูกค้าสั่งทานที่ร้าน ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็สามารถโทรมาสั่งหรือสั่งผ่านไลน์แมนก็ได้นะครับแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์สาขาแม่นะครับ ดูสิครับแซ่บๆเลยครับ ออกมาทานส้มตำกันนะครับเกาเหลาปูม้ากุ้งสดหมูยอนะครับพร้อมเสิร์ฟจ้า พนักงานใส่เสื้อชมพูสดใสนะครับวันนี้ พนักงานคนสวยของเรา
เนี่ยน้ำ
มาดูกันครับต่อไปตำอะไรครับ
ปลา
ตำปลาร้านะครับตำปลาร้าแซ่บๆมาแล้วใส่พริกใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดนะครับ ใส่น้ำปลาร้า2 ทัพพีนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับน้ำจะได้แซ่บจะได้นัวถึงทั่วถึงนะครับ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศนะครับ ถั่วฝักยาวมะนาวครับ ใส่เส้นลงไป จากนั้นก็ตำเลยครับ เมนูนี้ส้มตำปลาร้านะครับแซ่บๆครับเผ็ดปกติใช่ไหมครับ
เป็นปกติครับ
เผ็ดปกติ ลูกค้ามาทานที่ร้านก็อย่าลืมสั่งเมนูเบสิกนะครับตำปลาร้า เผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะครับพริกติดครกพริก30 เม็ดก็ว่ากันไป เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับส้มตำปลาร้าร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแซ่บๆเลยครับ เส้นมะละกอกรอบๆนะครับเพราะเป็นเส้นสับครับ มาดูเมนูต่อไปกันครับตำอะไรครับผม เกาเหลาหมูยอนะครับ ใส่พริกใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดเหมือนเดิมเลยครับ พอน้ำตาลละเอียดแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำปลาร้านะครับ2ทัพพีตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ จากนั้นก็คนให้มันละลายอีกรอบหนึ่งนะครับ คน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 ไป พอเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติก่อนเด้อแล้วก็ ใส่ถั่วฝักยาวมะเขือเทศครับ มะนาวครับ จากนั้นก็ใส่หมูยอพระเอกของเรา มา เมนูนี้คือเกาเหลาหมูยอนะครับ เกาเหลาหมูยอแซ่บๆนะครับ เกาเหลาจะไม่ใส่เส้นนะครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ พร้อมเสิร์ฟจ้าเกาเหลาหมูยอแซ่บๆ มาดูเกาเหลาหมูยออีกครกนึงนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดน้อยนะครับ สั่งกลับบ้านนะครับ มาใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะครับ ตำน้ำตาลเลยครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ2ทัพพีครับเหมือนเดิม จากนั้นตามด้วยน้ำมะนาวครับผม พอคนเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือเทศนะครับ แล้วก็เพิ่มมะนาวลงไปอีกหน่อยนะครับ ใส่หมูยอครับพระเอกของเรา ครกนี้จะเป็นเผ็ดน้อยนะครับเกาเหลาหมูยอเผ็ดน้อยสีก็จะจางๆลงไปนิดนึง แต่ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมนะครับ ตักใส่ถุงกลับบ้านครับผม ลูกค้าที่ต้องการสั่งกลับบ้านสามารถโทรมาสั่งได้นะครับ หรือว่าสั่งผ่านแอป LINE MAN ก็ได้นะครับ โอเคครับ